ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคม 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ สันดานไม่เคยเปลี่ยน ฟันธงกันแล้ว เลือกตั้งรอบนี้รวมไทยสร้างชาติของลุงตู่กับพลังประชารัฐของลุงป้อมบวกกันได้สสไม่เกิน 50 ที่นั่ง ถ้าเป็นจริงก็จบครับ อุ๊งอิ๊งเป็นนายกล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าไปแล้วตราบที่ยังไม่มีการเลือกตั้งยังไม่มีผลออกมามันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ลุงตู่ลุงป้อมรีเทิร์นก็เป็นไปได้ อนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีขณะที่พรรคภูมิใจไทยได้เก้าอี้ลำดับที่2รองจากพรรคเพื่อไทยก็เป็นไปได้ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นเวลาของการเกทับรับแหลกเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ไปดูการวิเคราะห์ของนักวิชาการกันก่อน รองศาสตราจารย์ดร.พรอมรินทร์พรหมเกิด อาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นฟันธงเป็นฉากๆหากจะแบ่งออกเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมคือพรรครัฐบาลปัจจุบันการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะมุ่งฐานเสียงจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้และกลุ่มภาคกลางและมุ่งฝั่งสมุทรปราการเพชรบุรีและชลบุรี ซึ่งหากให้วิเคราะห์มั่นใจว่ารวมไทยสร้างชาติน่าจะได้ที่นั่งประมาณ 20-25 คน ในขณะที่พรรคเสรีนิยม จะครองสัดส่วนสสทั้งประเทศมากกว่า60%ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยขณะนี้ชัดเจนแล้วว่าได้มาร่วมกับรวมไทยสร้างชาติเพราะหากจะสู้เพียงลำพังด้วยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คงไม่ได้เกิดแน่ ฟันธงได้ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกแน่ ด้วยเหตุเพราะกระแสเปลี่ยนและเบื่อเกิดขึ้นชัดเจน ประกอบกับการเปิดดีลของพรรคการเมืองต่างๆเริ่มส่งสัญญาณและข้อต่อรองที่ชัดเจนและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคนั้นน่าสนใจ ซึ่งหากให้วิเคราะห์สัดส่วนสสพรรครัฐบาลปัจจุบัน โดยเฉพาะรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐที่แยกตัวกันมาตีจะได้สสไม่ถึง 30 คน ดังนั้น สูตรการจัดตั้งรัฐบาลมองได้เพียง2สูตรคือสูตรแรก พรรคร่วมรัฐบาลที่มีอยู่ในปัจจุบันแต่ก็ต้องตัดพรรคเล็กพรรคน้อยออกและพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคก็พร้อมที่จะออกจากรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ อีกสูตรคือดีลใหม่คือเมื่อเพื่อไทยได้รับเสียงข้างมากและเป็นแกนนำหลักในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยก็พร้อมที่จะจับมือกับก้าวไกลภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาเสรีรวมไทยและพรรคการเมืองต่างๆตามสัดส่วนสส และอาจจะจับมือกับพลังประชารัฐที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรค ที่อาจมีดีลพิเศษเกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่างเพื่อไม่ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยหน้าก็อาจที่จะเป็นไปได้อีกด้วย ก็น่าจะเป็นจริงครับ โดยเฉพาะสูตรจัดตั้งรัฐบาล ขั้วรัฐบาลเดิมจะยังจับมือกันตั้งรัฐบาลอีกครั้งหากพรรคเพื่อไทยไปไม่ถึงฝันไม่มีแลนสไลด์ แต่หากเพื่อไทยแลนสไลด์จริงเกมเปลี่ยน พลังประชารัฐกับภูมิใจไทยอยู่ในข่ายย้ายขั้ว แต่การฟันธงว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐได้สสรวมกันไม่เกิน50ที่นั่งดูจะประเมินสองพรรคการเมืองนี้ต่ำไปหน่อยสสพลังประชารัฐทยอยลาออกก็จริงแต่ณเวลานี้ยังอยู่สสอยู่อีก 70-80 คนส่วนใหญ่ไปภูมิใจไทย การไหลของสสส่วนใหญ่ยังถ่ายเทอยู่ในขั้วเดิมมีบ้างที่บางคนย้ายไปเพื่อไทยแต่ก็มีสสของเพื่อไทยย้ายเข้าภูมิใจไทยเช่นกันณเวลานี้ การไปสู่แลนสไลด์ของเพื่อไทยยังอยู่ในโลกจินตนาการ เพราะกระแสพรรคเพื่อไทยไม่ได้สูงในทุกเขตเลือกตั้ง พูดง่ายๆไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ที่พรรคเพื่อไทยจะได้รับความนิยมถึงขั้นสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ ยกเว้น คนชื่อทักษิณชินวัตรที่ออกมาพูดเป็นตุเป็นตะ ผมว่าเลือกตั้งครั้งนี้เราต้องไปฟ้องประชาชนว่าให้ประชาชนรับสตางค์ไปเลยแต่อย่าเลือกมัน ต้องเลือกฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้375เสียงรวมกันแล้วถ้าได้375เสียงเราก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสวอีกเลยถ้าสวจะเล่นลูกเล่นแบบไร้ยางอายซึ่งตอนนี้เขาด้านหมดแล้วเขาอยากอยู่ในอำนาจอย่างเดียวเขาจะไม่สนใจหรอกเพราะฉะนั้น ประชาชนจะต้องเป็นคนตัดสินใจดันให้ได้375เสียง ผมคิดว่าทำได้ขนาดตอนนั้นไทยรักไทย377ที่นั่งยังทำได้เลยพรรคเดียวด้วย ครั้งนี้หลายพรรครวมกัน375น่าจะทำได้ ผมว่าพลังประชารัฐคงอยู่ลำบากแน่ ถ้าเขาจะมาขอจับมือด้วยผมเตะตูดไล่ไปดีกว่าเพราะผมว่าพลังประชารัฐน่าจะเกิน25อยู่แต่ไม่เกิน35ที่นั่งเพราะคนยังไหลออกอยู่ แต่ผมรับรองว่าเลือกตั้งคราวหน้าฝ่ายประชาธิปไตยได้เกิน300แน่ สันดานไม่เคยเปลี่ยน ยุให้ประชาชนรับเงินแต่อย่าเลือก มันก็ไม่ต่างส่งเสริมการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ด้วยทัศนคติแบบนี้ทำให้ทักษิณกลายเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าที่ปรับตัวไม่ได้ ยุคโน้นแหละครับยุคฮุบที่ธรณีสงฆ์ พูดถึงสนามกอล์ฟอันพายแปลจากที่ดินธรณีสงฆ์ทำกันเป็นขบวนการ ไม่กลัวบาปกรรมกันบ้างหรืออย่างไร คติโบราณ ขนทรายเข้าวัดก่อเจดีย์ทรายในเทศกาลสงกรานต์เป็นความละเอียดอ่อนทางจิตสำนึกของคนไทย ที่เดินเข้าวัดแล้วเหยียบเอาทรายจากวัดติดเท้าออกมา จึงต้องขนกลับคืน แต่นี่เอาที่ธรณีสงฆ์ทั้งผืนไปขาย ฟังแล้วอยากจะอาเจียน ทักษิณพร่ำเพ้อฝ่ายประชาธิปไตย วิกฤตของบ้านเมืองส่วนหนึ่ง ก็เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งเกิดภาวะหลอนว่าตัวเองคือฝ่ายประชาธิปไตย แต่พฤติกรรมตรงข้ามกับประชาธิปไตยอย่างสิ้นเชิง หลงจู้คิดว่าตัวเองบริหารแบบชี้นิ้วสั่งคือประชาธิปไตย ลูกสมุนก็คิดว่าการรับคำสั่งคือประชาธิปไตย แบบนี้น่ากลัวครับ ถ้าได้สสเกิน 375 เสียง ถือเป็นกรรมของประเทศไทย รัฐบาลหน้าจะบริหารโดยการกดปุ่มของนักโทษหนีคุกคดีโกง ย้อนกลับเข้าวังวนเดิม ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ